มาที่อาฟาร์มอำเภอสังขะครับ
เร็วเราหมดได้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วงยามเย็น วันนี้ทีมงานเอาหญ้าธรรมชาติมา มีอาหารข้นนะ ช่วงเย็นอาหารข้นนี่โปรตีน 21 เลยนะครับ ตัวนี้ สังเกตดูลำเนื้อลำตัว หนาใหญ่ โปรตีน 21 โปรตีนสูงครับ ก็มีทั้งอาหารข้นแล้วก็หญ้าธรรมชาติ อันนี้ให้ทีมงานไปหาหญ้าธรรมชาติมา ก็จะผสม อันนี้ก็เป็นผสมแพงโกล่านะ เนี่ยเป็นแพงโกล่า ผสมไมยราบมาด้วยนะ ก็เล็กๆน้อยๆผสมกันมานะครับ แบ่งซีกครึ่งหนึ่งเลย ขยับไปดู อย่าให้โดนอาหารข้น โอเค เยี่ยมมาก ไปฝั่งนู้นเลยเอ๋
นี่หน่อยหนึ่ง นู่นหน่อยหนึ่ง
เป็นบรรยากาศยามเย็นสบายๆครับท่านผู้ชมครับ ที่อาฟาร์มอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ หญ้าธรรมชาติ ก็จะมีรถตัดหญ้ามา เป็นหญ้าทั่วไป เขาตัดหญ้าตรงไหนกัน อ๋อ โอเค เป็นโซนแพงโกล่า ก็ทีมงานตัดนะครับ แปลงหญ้าเป็นแปลงหญ้าที่ 1 ฮะ เป็นแปลงหญ้าที่ 1 เรามีทั้งหมด 4 แปลงนะครับ แปลงที่ 1 ก็คือบริเวณฟาร์มของเราตรงนี้เลยนะครับ แปลง 2 ก็ทางสี่เลน แปลง 3 ที่เทพรักษา แปลงที่ 4 ที่หลังธนาคารกรุงไทยนะครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศที่อาฟาร์ม วัวคอกจะยาวไปนู่นเลยครับ ตัวนี้เป็นวัวโซนวัวท้องนะครับเนี่ย ท้องทั้ง 4 ตัวนี้ท้องหมดนะครับ เจ้านี้เป็นวัวนำเข้า IVF ท้องกับ X-ray Cloning ตอนนี้ท้องแก่แล้วครับเนี่ย ท้องลงแล้ว กำหนดการของเขาก็จะออกลูกเดือนมกรานี้นะครับ X-ray Cloning แยกเพศนะครับ กับแม่ PBF หรือวัวนำเข้า IVF ของเรา เจ้าตัวนี้ตัวเจ้าหงส์ สวยวัวสาวนะครับ ลูกที่ 2 ผสมกับเจ้าวิสกี้สาย VL นะ VL ลำตัวจะยาวมาบีบตัวนี้เขาจะ ลำตัวเขาเราจะเพิ่มความยาวเข้าไปอีกนะครับแต่ความหนาความ smooth เขานี่ใช้ได้เลยตัวนี้ ตัวนี้สายวินเจสเตอร์แมกนัมนะครับ ก็ท้องแล้วเช่นกันครับ นี่ฮะเจ้าวิสกี้ วิสกี้สุดหล่อ กินหญ้าเต็มที่เลย
เดี๋ยวไปกับเสียตุ๊ จะพาไปเอา แป๊บเดียว
ทีมงานจะไปเอาฟางกันต่อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวแล้วก็ เราก็ ขอฟางนะครับหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็เอารถอัดฟางไป อัดฟางเอาฟางมาสต็อกไว้นะครับ เราจะสต็อกฟางไว้โซนนู้นนะ ก็จะให้เต็มทั้งสองโซน โซนซ้ายแล้วก็โซนขวา นะครับก็ต้องห่างจากตัวโรงเรือนนะครับพอสมควร นะครับแล้วก็ถังตัวนี้ก็ไว้สำหรับเนเปีย เป็นเนเปียอัดสูญญากาศนะครับ ก็เป็นบริเวณสบายๆที่อาฟาร์ม ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สำหรับวัวเขาเดินเล่นนะครับนอกจากเป็น ยืนโรงแล้ว ก็จะมีบริเวณเดินเล่น ตรงนี้เป็นที่ขึ้นวัวนะครับ เป็นที่ขึ้นวัวหมายถึงว่า รถขนส่งนะก็จะมาจอดบริเวณนี้ นะครับแล้วก็วัวก็จะต้อน ให้เข้าซองนี้มานะครับเพื่อความปลอดภัย การขึ้นลงก็จะง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณยืนโรงนะยืนโรงสำหรับวัว รุ่นหย่านมนะครับรุ่นหย่านม วันนี้กินหญ้ากันเยอะเลย นะรุ่นหย่านม ก็เป็นโบ๊ทเกือบทั้งหมดนะฮะ อย่างเงี้ยคลิปโบ๊ทดำแบบเลยฮะ นี่ครับเนี่ยก็โบ๊ท อันนี้แดงแล้วก็โบ๊ทต่อนะฮะแดงแล้วก็โบ๊ทจัดเลย พวกลักษณะนี้ก็ออกลูกมาผสมพ่ออะไรก็จะออกมาอย่างนั้นนะครับ อันนี้12 เดือนละ ยื่นคอมาดื่มน้ำอีกคอกหนึ่งเลย นี่เป็นแบรนด์ของเรานะครับ ARE รุ่นหย่านมอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งหย่านม โบ๊ท ทางนู้นก็โบ๊ทเช่นเดียวกันนะครับ โบ๊ททุกตัว นี่ก็จะเป็น ตัวนี้ก็เป็น ต้นกล้วยฮะต้นกล้วยสับๆแล้วก็ โรยด้วยอาหารข้น ต้นกล้วยก็มีประโยชน์นะครับ พอดีทางร้านที่เขาทำกระทงขาย ตัดต้นกล้วยไปเยอะก็ไปขออนุเคราะห์มาก็ได้เยอะเลยนะครับ ก็สับต้นกล้วยทางนู้นก็จะสับต้นกล้วย แล้วก็มาโรยอาหารข้นก็จะมีหญ้าให้เขากิน ตัวนี้ ก็โบ๊ทเช่นเดียวกันครับ จะขีบหูดำหน่อย อันนี้แดงนะครับแดงแล้วก็โบ๊ท จะผสมเดือนหน้านะครับผสมมาเป็นวัวสาว สับต้นกล้วย มีทั้งหญ้ามีทั้งอาหารข้นมีทั้งต้นกล้วย วัวอ้วนทุกตัวครับที่นี่ ครับก็นำภาพบรรยากาศที่อาฟาร์มมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ